สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV NEWS เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์อยู่กับดิฉันกันที่มาอิ่มทั่วค่ะ เรามาติดตามสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันที่ 14 มกราคม 2565 กันก่อนค่ะ โดยในวันนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบผู้ป่วยรายใหม่ 55 ราย ผู้ป่วยสะสม 21,484 ราย รักษาหาย 20,680 ราย เสียชีวิต 122 ราย โดยพบในพื้นที่อำเภอหัวหิน 24 ราย อำเภอปรานบุรี 13 ราย อำเภอสามร้อยยอด 2 ราย อำเภอกุยบุรี 1 ราย อำเภอเมือง 4 ราย อำเภอทับสแก 3 ราย อำเภอบางสะพาน 3 ราย และต่างประเทศจำนวน 5 ราย ส่วนสถานการณ์ทั่วประเทศ วันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่ 8,158 ราย รักษาหายวันนี้ 3,942 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 15 ราย เรามาเริ่มข่าวแรกกันในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีกันก่อนค่ะ สำนักงานปลัดบัญชีทหาร กองบัญชาการกองทัพไทยนำทหารรุ่นที่ 29 ลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีศึกษาดูงาน การบริหารงานจัดการทุกด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ วันที่ 12 มกราคม 2565 นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ให้การต้อนรับพลตรีพันธ์พังงาเรือนแก้ว รองปลัดบัญชีทหารคณะนายทหารอาจารย์เจ้าหน้าที่ และผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนายทหารงบประมาณ ของกองบัญชาการกองทัพไทย เข้ารับฟังการบรรยายสรุป และศึกษาดูงานเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบุรี ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีนายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ได้กล่าวแสดงการต้อนรับและบรรยายสรุป องค์ความรู้การบริหารจัดการกิจการบ้านเมืองทุกด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ที่ช่วยให้ประชาชนพ้นวิกฤต โดยได้รับความสนใจจากคณะนายทหารงบประมาณ ของกองบัญชาการกองทัพไทย ซึ่งส่วนใหญ่สอบถามถึงหลักการสำคัญ ที่ช่วยให้ประชาชนพ้นวิกฤตจากผลพวงโควิด -19 โดยเฉพาะเพชรบุรีที่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ช่วยทั้งผู้ประกอบการผู้ผลิต รวมไปถึงพี่น้องเกษตรกร แนวทางการแก้ไขปัญหา ไม่เพียงจากส่วนกลางที่ดูแลเรื่องเงินชดเชย เช่น จากหน่วยงานประกันสังคม แต่จังหวัดเองเร่งเพิ่มศักยภาพใช้ช่องทางเทคโนโลยีจากโซเชียล ที่จะช่วยยอดจองผลผลิต ระบายสินค้าได้เร็วขึ้น มีช่องทางการจำหน่ายมากขึ้น รวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว ภายใต้มาตรการคุมเข้มและมาตรการชาพัฒและเน้นรูปแบบการท่องเที่ยว ที่แม้นักท่องเที่ยวมาจำนวนน้อยลง แต่ก็มีการจับจ่ายมากขึ้น นอกจากนั้นผู้เข้าอบรมได้สอบถามถึงเครื่องมือในการบริหารจัดการ ที่ต้องใช้ความมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาคประชาชน ซึ่งคนเพชรให้ความสำคัญในการมีส่วนร่วม เช่น การเข้ารับการฉีดวัคซีนที่ถือเป็นการรับผิดชอบต่อสังคม นอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ได้กล่าวถึงแรงบันดาลใจที่จะให้งานทุกด้าน ประสบความสำเร็จว่าการมุ่งมั่นทำงานเพื่อประเทศชาติ แม้จะเหนื่อยยากลำบากบ้าง แต่ความสำเร็จที่เกิดขึ้น คือการได้ทำเพื่อพี่น้องประชาชน เพื่อชาติบ้านเมือง ทางด้านพลตรีพันธ์พังงาเรือนแก้ว รองปลัดบัญชีทหาร ได้เปิดเผยว่าการศึกษาดูงานพื้นที่เพชรบุรีของนายทหารรุ่นนี้ จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของงบประมาณของกองทัพเป็นหลักที่จะช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ทักษะ ได้นำไปพัฒนาในหน่วยงาน เพื่อตอบสนองประเทศชาติเป็นหลัก ซึ่งได้ช่วยเติมเต็มประสบการณ์ทำให้ได้รู้ว่า ประชาชนมีความต้องการที่แท้จริงอย่างไร อันจะส่งผลสัมฤทธิ์ถึงการพัฒนาโครงการต่างๆ ที่จะให้ประชาชนในพื้นที่สามารถได้รับประโยชน์มากขึ้น จังหวัดเพชรบุรีจัดการฝึกอบรมจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองค่ะ จังหวัดเพชรบุรีจัดการศึกษาอบรมจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ตามโครงการการจัดระเบียบบริหารหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง เมื่อเวลา 16:30 น.ของวันที่ 12 มกราคม 2565 นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบุรี ตรวจการเยี่ยมฝึกอบรมจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ตามโครงการการจัดระเบียบบริหารหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง โดยมีพันอากาศสนองธัญญานนท์หัวหน้ากลุ่มงานกิจการมวลชน กอรมนจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนให้การต้อนรับ ณ บ้านผาน้ำหยดหมู่ที่ 14 ตำบลเขากระปุก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี การจัดการฝึกอบรมจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ตามโครงการการจัดระเบียบบริหารหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง เพื่อฝึกอบรมประชาชนในหมู่บ้าน อพป.ให้มีความร่วมมือในการสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง มีความรักในถิ่นฐานที่อยู่ของตนเอง เห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และมีส่วนร่วมในการพัฒนาป้องกันแก้ไขปัญหา ที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ อีกทั้งเป็นการจัดตั้งเครือข่ายข่าวภาคประชาชน ในการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยภายใน โดยการแจ้งข่าวสารข้อมูลภัยคุกคามความมั่นคงทุกรูปแบบ พร้อมผนึกกำลังทุกภาคส่วนในการพัฒนาเสริมสร้างความมั่นคง ในพื้นที่หมู่บ้านอพป.ให้มีความเข้มแข็ง สามารถป้องกันภัยด้านความมั่นคงทุกรูปแบบ ตำบลมั่นคงปลอดภัย มีความจงรักภักดีเทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และสถาบันหลักของชาติ ต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ได้มอบถุงยังชีพแก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม และกลุ่มเปราะบางในพื้นที่หมู่บ้านผาน้ำหยดอีกด้วย โครงการฝึกอบรมจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองณหมู่บ้านผาน้ำหยด ตำบลเขากระปุก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี จัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 16 มกราคม 2565 มีผู้เข้ารับการอบรมเป็นตัวแทนหมู่บ้านจำนวน 40 คน ซึ่งในจังหวัดเพชรบุรีมีการจัดตั้งหมู่บ้านอพป.ครอบคลุมทุกอำเภอแล้วจำนวน 185 หมู่บ้าน จังหวัดเพชรบุรีเฝ้าระวังการค้ามนุษย์ในเรือประมง และการใช้แรงงานผิดกฎหมายค่ะ วันที่ 12 มกราคม 2565 นายธรรมนูญ ศรีวัฒนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ในฐานะหัวหน้าศูนย์บริหารจัดการแรงงานประมงจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานการปล่อยแถวและกล่าวให้โอวาท เพื่อเป็นเกียรติเป็นขวัญกำลังใจแก่คณะทำงานบูรณาการความร่วมมือ ในการตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงานและการค้ามนุษย์ในเรือประมงทะเลจังหวัดเพชรบุรีครั้งที่ 2 ปีงบประมาณ 2565 โดยมีนางสาวภัทราวรรณ กับกายดี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และคณะทำงานบูรณาการความร่วมมือในการตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงานและการค้ามนุษย์ในเรือประมงทะเลจังหวัดเพชรบุรี ณ ท่าเทียบเรือสหกรณ์การประมงบ้านแหลม อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี ต่อจากนั้นคณะทำงานบูรณาการความร่วมมือในการตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงานและการค้ามนุษย์ในเรือประมงทะเล ได้ลงเรือตรวจติดตามเพื่อป้องกันการใช้แรงงานประมงผิดกฎหมาย การค้ามนุษย์ในเรือประมงทะเลเขตพื้นที่ทะเลอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี พร้อมเน้นย้ำผู้ประกอบการและลูกจ้างในเรือประมงทะเล ให้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยจากการตรวจสอบสภาพการจ้างงานในเรือประมงครั้งนี้พบว่ามีเรือประมงผ่านการตรวจจำนวน 5 ลำ มีลูกจ้างผู้เกี่ยวข้องในเรือประมงรวม 53 คน เป็นสัญชาติไทย 10 คน สัญชาติเมียนมา 41 คน และสัญชาติอื่น 2 คน ซึ่งผลการตรวจไม่พบการกระทำความผิดกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และไม่พบพฤติกรรมการค้ามนุษย์ หรือพฤติกรรมการนำไปสู่กระบวนการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด ภายหลังเสร็จสิ้นการตรวจเรือประมงในทะเลเรียบร้อยแล้ว ได้ประชุมคณะทำงานเพื่อสรุปผลการตรวจ และปัญหาอุปสรรคที่พบในการตรวจ จะได้แก้ไขปรับปรุงแผนการตรวจในครั้งต่อไป ทั้งนี้จังหวัดเพชรบุรีได้ติดตามการค้ามนุษย์และการใช้แรงงานผิดกฎหมายในกิจการการประมงทะเลเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยโดยเจ้าหน้าที่คณะทำงานบูรณาการความร่วมมือในการตรวจสภาพการจ้างสภาพการทำงานและการค้ามนุษย์ในเรือประมงทะเลลงพื้นที่ตรวจเรือประมงในทะเลเป้าหมายหลักในการตรวจเพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้มีการปฏิบัติกับลูกจ้างในลักษณะการค้ามนุษย์การใช้แรงงานบังคับและการใช้แรงงานเด็กที่ผิดกฎหมายและจะยังคงปฏิบัติร่วมตรวจเรือประมงจะติดตามการตรวจการค้ามนุษย์และการใช้แรงงานผิดกฎหมายอย่างเข้มงวดต่อไปแม้ว่าผลการออกปฏิบัติงานครั้งนี้จะไม่พบการกระทำผิดแต่อย่างใด รองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินมอบพัดลมและข้าวสารให้กับผู้พิการผู้ด้อยโอกาสที่ชุมชนบ้านบ่อฝ้ายค่ะ เวลา 10:45 น.วันที่ 13 มกราคม 2565 นางสาวไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินพร้อมด้วยร้อยตรีสมจิตศรีงามสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหัวหินประธานชุมชนนางรำพาจำลองราชผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมและเจ้าหน้าที่นำพัดลมข้าวสารถุงมอบให้กับนางทุมปัญหาอายุ 70 ปีนายประยุทธ์ไฉอรุณอายุ 69 ปีนางผันถมเมธาอายุ 57 ปีและนางม่อชาวรกรรมอายุ 56 ปีชาวชุมชนบ้านบ่อฝ้ายซึ่งเป็นผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสสำหรับในการดูแลช่วยเหลือผู้เจ็บและผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุรวมทั้งครอบครัวที่ต้องการช่วยเหลือทางคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหัวหินนั้นมีนโยบายให้ประธานชุมชนสมาชิกสภาเทศบาลพื้นที่ลงสำรวจตรวจสอบว่าในชุมชนใดที่ยังมีผู้เดือดร้อนให้แจ้งรายละเอียดมาที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองหัวหินเพื่อดำเนินการจัดเตรียมหาสิ่งของต่างๆเข้าไปช่วยเหลือทันที เทศบาลเมืองชะอำออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์เลี้ยงของประชาชนค่ะ เวลา 17 นาฬิกาวันที่ 13 มกราคม 2565 นายนุกูลพรสมบูรณ์สิริ นายกเทศมนตรีเมืองชะอำ พร้อมด้วยนางสาวสายทานทวีเกต หัวหน้าฝ่ายบริการสาธารณสุขเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข อสม.ชุมชนทุ่งตลาดพี ได้ออกหน่วยบริการออกฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ให้กับสัตว์เลี้ยงของประชาชนในพื้นที่ชุมชนทุ่งตลาดพี ตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เพื่อกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดจากประเทศไทยภายในปี 2563 และสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่เมืองชะอำ โดยเจ้าหน้าที่จะทำการฉีดวัคซีนให้กับสุนัขและแมวของประชาชน ตามบ้านเรือนและทุกชุมชนในเขตเทศบาลเมืองชะอำ โดยมีประชาชนให้ความสนใจนำสัตว์เลี้ยง เข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นจำนวนมาก พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่อสม.ได้ให้ความรู้ แนะนำวิธีการสังเกตสัตว์เลี้ยง สัตว์ที่อาศัยในพื้นที่สาธารณะ ที่อาจมีการติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าแก่ประชาชน และมีการแจกทรายอะเบทนำไปใส่ภาชนะกักเก็บน้ำ ไม่ให้มีการเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายตามบ้านเรือน เพื่อป้องกันการระบาดของโรคไข้เลือดออกอีกด้วย กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพ 3 เยาวชนก่อเหตุโจรกรรมรถจักรยานยนต์ในคืนเดียว 3 คันรวดค่ะ วันที่ 13 มกราคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้นำเยาวชนชายอายุ 16-17 ปี 2 คน และอายุ 19 ปี 1 คนมาทำแผนชี้จุด ที่ทำการโจรกรรมรถจักรยานยนต์ในอำเภอกุยบุรีไปในคืนเดียวกัน รวมทั้งสิ้น 3 คัน โดยจุดแรกเป็นหน้าบ้านแห่งหนึ่งที่หมู่ 1 ตำบลกุยบุรี อำเภอกุยบุรี ซึ่งห่างจากสี่แยกกุยบุรีประมาณ 200 เมตร มีชายวัยรุ่นอายุ 19 ปีลงมายืนชี้จุด ส่วนเยาวชนอีก 2 คนอายุยังไม่ถึง 18 ปี คงต้องรอสหวิชาชีพมาทำการสอบสวนเสียก่อน โดยจุดนี้คนร้ายได้ขโมยรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีดำแดงหมายเลขทะเบียน 1 กไก่จจาน 9544 ประจวบคีรีขันธ์ ไปท่ามกลางชาวบ้านที่มามุงดูและสาปแช่งวัยรุ่นที่มาก่อเหตุ จากนั้นได้พามายังจุดที่ 2 อยู่บริเวณหน้าสถานีรถไฟกุยบุรี ห่างจากจุดแรกประมาณ 1 กิโลเมตร หนุ่มหัวโจกวัย 19 ปีก็ได้มาชี้จุดที่ขโมยรถจักรยานยนต์ Honda สีน้ำเงินดำ หมายเลขทะเบียน 1 กไก่งงู 775 ประจวบคีรีขันธ์ และนำไปแอบที่ข้างกำแพงวัดแห่งหนึ่งห่างออกไป 500 เมตร จากนั้นได้พากันไปยังบ้านโคกรักหมู่ 4 ตำบลกุยเหนือ ซึ่งเป็นจุดที่กล้องวงจรปิดของหมู่บ้าน จับภาพคนร้ายทั้ง 3 คนได้ว่า คนร้าย 2 คนแรกได้มาจอดรถเพื่อเติมน้ำมันตู้หยอดเหรียญ ต่อมาก็มีวัยรุ่นอีกคนขี่รถจักรยานยนต์ Honda Wave มา ซึ่งทราบทีหลังว่าเป็นรถที่ถูกขโมยมาเช่นเดียวกัน ซึ่งรถคันดังกล่าวมีอาการติดๆดับๆ คนร้ายจึงได้ปรึกษากันอยู่พักหนึ่ง จากนั้นจึงได้ชวนกันเอารถที่มีอาการไม่ดีกลับไปคืนที่เก่า จากนั้นก็พากันวนกลับมาที่เดิม และเข้าไปขโมยรถที่จอดอยู่หน้าบ้านใกล้เคียงกับตู้น้ำมันหยอดเหรียญ เป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนขไข่ขไข่วแหวน 362 ประจวบคีรีขันธ์หายไป จากการสอบถามนายอัครเดชสัตย์ซื่อ เจ้าของรถจักรยานยนต์
ช่วง
Honda Wave สีแดงเล่าว่า
กลางคืนวันที่
ตอนประมาณตี
12ครับช่วงประมาณตี
1ถึงตี 2ของวันที่
1ถึงตี 2
12 มกราคม
ครับ รถตอนนั้นจอดที่ไหน
ตนเองจอดรถไว้หน้าบ้านแต่พอตอนเช้าเปิดร้านมาก็ไม่พบรถเสียแล้ว
จอดอยู่หน้าบ้านครับหน้าร้านนะหน้าร้านใช่ แล้วยังไงครับพี่ พอ
จึงได้แจ้งความและนำเรื่องดังกล่าวไปลงโซเชียล
ตื่นเช้ามา เช้ามาก็เปิดร้าน
ซึ่งต่อมาก็มีคนมาแจ้งเบาะแสว่า เห็นมีแก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้ขับขี่รถคันที่ต้องสงสัยว่าหาย อยู่ที่บ้านในอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ตนเองจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ไปตรวจสอบ และสามารถจับกุมตัวคนร้ายทั้ง 3 คนมาได้ ตนเองรู้สึกขอบคุณสื่อสังคมโซเชียล ที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาและชื่นชมตำรวจที่ทำงานได้รวดเร็ว ด้านนางสาวภวินีช่วยแก้ว เจ้าของรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินที่หายไปเล่าว่า ตนเองจอดรถไว้หน้าบ้านมารู้อีกทีตอนตี 5 และเมื่อดูกล้องวงจรปิดก็ทราบว่า คนร้ายได้เข้ามาตั้งแต่เวลา 2:26 น.โดยทั้ง 3 คนได้ขี่รถมาคนละคัน มาแวะเติมน้ำมันที่ตู้หยอดเหรียญ จากนั้นก็พากันขี่รถหายไปทั้งหมด และกลับมาโดยมีรถเพียง 2 คัน จากนั้นก็มี 1 คนเดินมายังบ้านของตน ซึ่งช่วงนี้กล้องจับภาพไม่ได้ต่อมาเมื่อทั้งหมดขี่รถออกมาก็พบว่ามีรถทั้งหมด 3 คัน เป็นรถของตนรวมอยู่ด้วย ซึ่งมาทราบว่าก่อนขโมยรถตน คนร้ายได้ขโมยรถมาจากที่อื่นแล้ว ต่อมาเกิดเปลี่ยนใจเอารถไปคืนที่เดิม 1 คัน แล้วกลับมาเอารถของตนไป ซึ่งตนเองก็งงว่ารถคันที่เอาไปคืนนั้นมีสภาพใหม่กว่าของตนเอารถคันใหม่ไปคืนแต่มาขโมยรถคันที่เก่ากว่าไป ซึ่งทั้ง 3 เหตุการณ์เกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกัน เริ่มตั้งแต่เวลา 1 นาฬิกาจนถึง 2 นาฬิกาเศษของวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งคนร้ายที่ก่อเหตุโจรกรรมรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟทั้งหมด ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมในหมู่วัยรุ่น จนวันนี้ 13 มกราคม 2565 ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกุยบุรีสามารถจับกุมคนร้ายได้ทั้ง 3 คน ได้ที่บ้านพักแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ โดยผู้ต้องหาได้มีการเตรียมถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนของรถหลายชิ้นแล้ว ทางตำรวจจึงได้นำตัวผู้ต้องหามาชี้จุดเกิดเหตุ เพื่อประกอบคำรับสารภาพ ซึ่งขณะนี้ทางตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำวัยรุ่นชาย 19 ปี ส่วนเยาวชนอีก 2 คนเนื่องจากอายุยังไม่ถึง 18 ปี จึงต้องรอทางสหวิชาชีพมาร่วมสอบสวนด้วย เพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป และทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ขอขอบพระคุณในการติดตามรับชมมาโดยตลอด วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ